อ้ายหันกล้องมาหาหลานเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง ช่องพระเอกเปียกและพระนอพิเชียครับผม ฝากโลโก้และพระนอพิเชียด้วย เอามันสดใสบ่มึงไกลๆ
ฮะ โลโก้ลำเพลิน Official หรือโลโก้อิหยัง
โลโก้สาบุญและพระนอพิเชีย
ลาวุธเออส่องไม้ส่องไม้บ่ใหม่แล้วตอนนี้หลายมื้อแล้ว
เอาไปแล้วเก่าแล้วจะฝากเบียร์ด้วยพี่น้อง ไปเบิ่งให้หลานเนี่ย
โอ้ยมีมื้อนี้ล่ะเด็ดสี่ห้าคลิปนำเขาอยู่ซุมื้อได้คลิปสองคลิป
ไอ้โคตร
พระเอกกดรังสิมันต์โรม โอ้ย กำลังสิไป หาเลาะซื้ออาหารครับผม ตอนนี้6:30แล้วนะครับ 6:30เนี่ย ติดไฟเสร็จเรียบร้อย มื้อนี้แล้วแต่เว็นครับเวทีเรา เสร็จไว โอ้มีเล่นน้ำครับพี่น้องครับ มีไหลสงกรานต์ครับมื้อแลง มาเด้อผู้ใดอยากซุ่มอยากเย็น เล่นน้ำไปนำฟังลำไปพร้อม เทิงเต้นเทิงม่วนครับผม มีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวก ในบริเวณงานนะครับ เหมือนเมื่อวานเลยนะครับผม ฮะ บรรยากาศหน้างานนะครับผม เด็กเข้าฟรีนะครับคืนนี้ สวรรค์เอนเตอร์เทน ว้าวน่ารักจัง
ราคาถูกใจนกกระทาใหม่ๆสดๆจากฟาร์มหมักด้วยซอสสมุนไพรเข้มข้นย่างด้วยเตาถ่านด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะย่างให้สุกพอดี หอมชวนกินนกกระทาย่างสูตรเด็ด อร่อย
ร้านค้าหน้างานครับ ของกินเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง
แม่พาซื้อมาแล้ว
ซื้อหยังล่ะ
ขายกันไม่แพง ความอร่อยได้ที่นี่ วันนี้ลุงอางมาเอง เชิญเลยจ้า
แม่มาขอจะได้รักฟังหล่อเดียของจริง อีบ้าวยังโสดยังซิ่งอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอาย
นกกระทาใหม่ๆ สดๆ จากฟาร์ม
มาซื้อแป้งกับกระป๋อง
ราคาถูกใจ เชิญมาแวะกันก่อนจ้า นกกระทาย่างต้องเชิญแท่งลุงอ่าง รับประกันความอร่อย อร่อยจนลืม นกกระทาย่างผักสมุนไพรลุงอ่างมาแล้วจ้า
โอ้โห แตงโม เอ้า มีลาบต้มด้วย เดี๋ยวจัด เดี๋ยวมาซื้อ ลาบขมต้มแซ่บ โอเค ซื้อลาบอยู่บ่นี่ เดี๋ยวผมไปซื้อลาบ ว้าว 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 แกงอ่อมเนื้อ มีลาบบ่ครับ หรือว่ามี
แต่ก้อยอะพี่
อ๋อ ก้อย ก้อย ก้อยสุกครับผม
ก้อยสุก
เอาขมๆ นะครับ ก้อยซอยจุ๊ บรรยากาศ ร้านค้าร้านขายของกินเยอะแยะมากมายครับ อาหารอีสานก็มีครับผม ปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง ลาบ ซอยจุ๊ ผมสั่งก้อยสุก
เออ โอเค ทำอย่างพ่อเลย แม่ซื้อปิ้งไก่ ซื้อปิ้งหมูเลย
เอาต้มอยู่บ่
บ่ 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 บ่
โอเค
เริ่มเจอจากค่ะดื่มไปเต็มหนาจะบัตร190 บาทกันไม่ได้
ผมอยากเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวนี้ ตำรวจไล่ละ
โอ้ย ค่ะอันนี้คือเรียกว่าสั่ง เข้าห้องน้ำมันเข้าบ่ได้
บ่
ร้านค้าร้านค้าเพิ่งเปิดให้เขา
บ่
ฮะมันแก้วมันแก้ว
ข่อยปวดด้วยเหรอข่อยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำที่บ้านร้านค้าผมไปกินเขาเลย
ถือกล้องไว้นะ
นั่นนั่นคนเขาที่นั่นห้องน้ำ5 บาทนั่นนั่น
แม่เขาให้เขาบ่ค่ะ
เขา5 บาท
ขอแหน่5 บาท
ไปเลยไปเลยแม่รอด
จักบาทวะ
เออมันต้มอ่ะ
เอาเส้นเล็กต้มยำไม่เนื้อไม่งอกค่ะ
กินหยังอ่ะ
กินเค็มอ้อมหน่อย
ฮะ
ไปขับปุ้น
กินซ้ำนี่ เอาเร็วๆปวดขี้
แม่ ปวดอุจจาระก็ว่าเนี่ยให้มันสุภาพจักหน่อย
<laughs> เยี่ยมว่าหัวเขาดิ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวแม่ถามเปล่าไปแจ้งหมา
สองสามสี่ห้า
แม่เบิ่ง
เนื้อเต็มแล้วกัน
มาครบเวลาแล้ววะ
มา
โอเคครับผมได้เวลาแล้ว ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนครับพี่น้องครับตำรวจไล่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ